ใครที่มีลำไส้เสียดูดซึมได้ไม่ดี อาจจะส่งผลทำให้คนที่มีผิวหนังที่ง่ายต่อการที่จะเกิดการอักเสบ หรือว่ามีโรคที่เป็นโรคผิวหนังอักเสบอย่างเช่นสิว โรค seb derm หรือว่า seborrheic dermatitis หรือว่าภูมิแพ้ผิวหนังนะคะทำให้โรคพวกนี้แย่ลง ลำไส้นะคะมีความสำคัญมากๆ เพราะว่าเป็นอวัยวะหนึ่งนะคะที่เอาไว้ดูดซึมนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสารอาหารต่างๆ วิตามิน หรือว่าแร่ธาตุที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์นะคะอยู่ในภาวะที่สมดุล เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่มีลำไส้ที่ไม่ดี การดูดซึมก็จะไม่ดี การได้รับวิตามินเสริมเข้าไปหรือว่าทานอาหารที่ดียังไง แต่ว่าลำไส้ไม่ดูดซึมนะคะ ร่างกายเราก็ไม่ได้รับสารอาหารนั้นๆค่ะลำไส้เองเนี่ยเป็นอวัยวะที่สามารถเชื่อมต่อกับอวัยวะอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นสมองผิวหนังนะคะ หรือว่าปอดหรือว่าหัวใจนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลำไส้ซึ่งเป็นอวัยวะที่ใหญ่มากๆ ถ้าเทียบกันกับอวัยวะอื่นๆในร่างกาย เกิดการอักเสบขึ้น พวกสารอักเสบทั้งหมดเนี่ยก็จะสามารถวิ่งไปที่บริเวณอวัยวะอื่นได้หมด สิ่งที่เราเห็นง่ายๆก็คืออย่างเช่นผิวหนัง เพราะว่ามองจากข้างนอกเห็นใช่ไหมคะ พวกสารอักเสบก็จะมาบริเวณผิวหนังทำให้แบคทีเรียดีๆที่อยู่บริเวณผิวหนังของเราเองเนี่ยก็เกิดความไม่สมดุลเกิดขึ้นค่ะ ก็เลยทำให้เกิดการอักเสบบริเวณผิวหนัง ใครที่จะเป็นสิวอยู่แล้วก็จะเป็นสิวง่ายขึ้น อาจจะมีสิวที่เรื้อรังมากขึ้น รักษามากขึ้น ง่ายต่อการเกิดผิวหนังอักเสบนะคะ ก็สามารถทำให้โรคเนี่ยแย่ลงแล้วก็เป็นนานขึ้นได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังๆเนี่ยคอนเซปต์ในการดูแลคนไข้เนี่ยเราจะมามองในเรื่องของการมีสุขภาพดีจากลำไส้มากขึ้น ดังนั้นเนี่ยการดูแลลำไส้ของเราให้ดี ก็สามารถส่งผลทำให้ร่างกายหรือว่าสุขภาพโดยองค์รวมของเราดีขึ้นได้ค่ะ วิธีการดูแลเบื้องต้นนะคะ ด้วยตัวเราเองว่าจะทำให้ลำไส้ของเราเนี่ย healthy ได้ยังไงนะคะ อย่างแรกเลยก็คือถ้าเกิดว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ยาปฏิชีวนะ หรือว่ายาฆ่าเชื้อเนี่ยก็คือไม่ได้แนะนำให้ใช้นะคะ อันที่สองก็คือน้ำตาลอย่างที่บอกมีผลอย่างมาก ท่องไว้เลยค่ะน้ำตาลคือยาพิษนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราทานน้ำตาลหรือของหวานเยอะๆนะคะ ก็จะทำลายลำไส้ของเราได้ทำลายแบคทีเรียดีๆ ที่ปกป้องลำไส้ของเราค่ะ เราก็ต้องเติมพวกกลุ่มแบคทีเรียดีๆเข้าไป อาหารก็มีหลากหลายเลยค่ะ อาหารไทยที่บางคนอาจจะลืมไปนะคะ ก็อย่างเช่นกลุ่มขนมจีนนะคะ เพราะว่ามันเป็นการหมักพวกนี้จะมีโปรไบโอติก นอกจากนั้นนะก็จะมีกลุ่มพวกกิมจิ พวกนัตโตะนะคะ หรือว่ากลุ่มโยเกิร์ตนะคะ หรือว่าเป็นพวกชาคอมบูชาเองก็จะมีโปรไบโอติกเหมือนกันค่ะ